เริ่มแข่งเวลาเท่าใดก็ เริ่มแข่ง
เก้าโมงครับ
เก้าโมงโอ้
แปดโมงรวมตัวจับฉลาก
เหลือแต่ทาสีแล้วครับตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ที่เอาให้ฮอตเที่ยงครับ
โอ้แล้วแล้วเที่ยง
ครึ่งที่ได้เข้าไปไอ้ สู่ควัน
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสามธันวาคมครับสองห้าหกสาม เราอยู่ที่อู่ต่อเรือช่างอินทรีย์นะครับ โอ้ เพิ่นมี เพิ่นมีปฏิทินปีใหม่แล้วตัวนี่
มีแล้ว
มา โอ้ อ๋อลงกรุงแล้ว จดจ้าดีดี นี่ครับ เรือของอุบล เรือเข็มครับ อ๋อลงกรุงแล้วเรียบร้อย
ไอ้ห้ามือยืมเงินโกโบเลย
อืมโกโบ
โอ้โอ้เดี๋ยวไปซัดแบตไปก่อนซะ ได้ได้ได้พอดีเลย นี่แหละโกโป ไปซัดแบตไปก่อน ป่ะเนี่ยอัน
แก้วซื้อแก้วซื้อ
จะ ยาวยาวประมาณจักจักเม็ดลำนี้ตั้งแต่สามสิบนี่
ก็ได้
ยี่สิบห้า โอ้อันนี้คือห่วมรวมมัน
เฉพาะตัวเรือ
โอ้เฉพาะตัวเรือ โอ้ ตะโคนกับท้ายอีกเดียวสักประมาณเท่าไหร่ สามสิบพอจะบ่
โคนกับโคนสามเมตรห้าสิบ
โคนสามเมตรห้าสิบ
ได้เลยเดี๋ยวตัวนี้วะ
ใส่ไลท์อยู่บ่รุ่นนี้เรือบ่ใส่ ใส่ไลท์อยู่บ่บ่ใส่
ใส่ในลูกใส่อยู่นะกงใส่
โอ้
ใส่แป๊บเดียวหมื่นกัน ประมาณ
อืม
โอเค
แล้วระหว่างระหว่างระหว่างกงแต่ละ อันอันเนต ความห่างนี่เท่ากันไหมอยู่บ่นี่
ท่อกัน
ท่อกัน
เท่ากันหมดเลย
ช่วงที่มีคนนั่งดิ
อ๋อ
ช่วงที่มีคนนั่งกันหมด เอากระจัดลงตามเลย
อืม <laughs> เอามือผู้เจ้า <laughs> ผู้เจ้า นี่ครับ นะครับ
มันแม่นเขาเหมาที่เจ็บสนามมันพี่ไอ้บึกดูดิ มีสิทธิ์มียังเรียบร้อยดิ
ว้า
เรียบร้อยดิเห็ดนะ
พอจนเห็ดเรียบร้อยแล้วตัวนี้
โอ้ยวางทุนวางยังเรียบร้อย วาย แม่นเขาเหมาที่เจ็บสนามนะ
โอ้ เอาครับเดี๋ยวเรา มาดูด้านนอกครับ อ๋อกำลังคัด มีทั้งคัดมือกับคัดเครื่องครับ อืม เนี่ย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  ได้ นี่ครับ ก็ เรือ ของติงลี่ครับลำนี้นะครับ ขัดแล้วนะครับน่าจะเตรียมลงสีแล้วนะครับ ส่วนลำลำนี้ น่าจะเหมือนเดิมครับ เตรียมลงสีแล้วป่ะเนี่ย โอ้ลงมือใด
ทั้งหมดนี่แหละเดือนนี้แหละ
มือโอ้เดี๋ยวนี้แหละ
ถามเรื่องเลย
โอ้เนี่ยโคนกับทายเพื่อน มา ก็ทำงานอย่างนี้ก็ฝุ่นเยอะครับต้องระวังเรื่อง
แก้ไฟแล้ว
โรคปอดครับ อันนี้ก็ขนเรือก็ ขัดครับ ขัดขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ อืม อ๋อนี่ครับ ขัดละเอียดครับแหม อืม อ่าสองข้างแล้วก็ด้านบนครับ <laughs> นี่ครับ ก็
เอาขนมมาแจกแจกแจก
ไม่อยากนะ <laughs> พอไหมเพื่อนเพื่อนเบาเงือกไปแข่งแล้วเนาะ
ไอ้พวกถั่วเหลืองพวกแข็งกับมาเลยไอ้พวกไอ้เมียงเหรอกะหรี่ป๊อปกะหรี่แป๊บนะ
ทีมสร้างให้ลำหนึ่ง
ทีมสร้างหาลำหนึ่ง <laughs> สร้างได้เนี่ย <laughs> แม่นวะ
ตกลงมันจัดได้งานก็เกิดตรงนั้น
เริ่มแข่งเวลาเท่าใดก็ เริ่มแข่ง
เก้าโมงครับ
เก้าโมงโอ้
แปดโมงรวมตัวจับฉลาก ฉลากไม่เป็นฉลากแบ่งซ้ายดิ
ส สลากยัง
ฉลากแบ่งคน
<laughs>
เพราะว่าที่เอาเบิดทีมมารวมกันเลยใครมาก็ร่วมกันไปเลย
อ่า โอ
ซ้าย้พอซ้ายขวาพอขวาจับฉลากแบ่งกันหารคนกันว่ามันได้ลำหรือจะคนหรือกะ
อ่า
มันมีจากลำ
ลำใดไหนก่อนไปเนี่ย
เอาลำแค่ลำเหลืองครับแล้วก็นุ่มน้อยผู้ชิ้นอยู่บ้านนั่นโคก
ลำเลียง โอ้ เนื้อสิบ
เอาไปนั่งเจ็ด
เอาไปนั่งเจ็ดโอ้ เนื้อสิบนั่งเจ็ด
แบ่งคนกัน <laughs> จัดฉลองวันเกิดให้ท่านเจ้าคุณวันนี้
คนจะเอาไปขายตับหรือขายเนื้อ
เอ่อ
เออแบบนี้
ใช้เวลาดนอยู่บ่ก้าวว่าฮอดเก้าฮอดประมาณจักโมง
ที่ที่เอาให้ฮอดเที่ยงครับเพราะว่าเที่ยงครึ่งที่ได้เข้าไปไอ้
โอ้แล้วแล้วเที่ยง
สู่ขวัญ
โอ้
มียี่สิบสี่
นี่ที่สอง
ครับ โอ้พรุ่งนี้ก็มี พรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสี่นะครับไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะครับ ก็เป็นเอ่อเรียกเรียกยังไงดีถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียก วันเกิดครับวันเกิดท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณหนุ่ยนะครับ ก็ชาวเรือ ก็จัดแข่งขันเรือภายในครับ เรือสิบ เรือสิบแต่ไปนั่งเจ็ดฝีพายนะครับแข่งกันเฉพาะภายใน เก้าโมงถึงเที่ยงครับ ก็ที่ลำน้ำยามครับตรง ท่าลงเรือของ ท่าลงเรือของ ของของของ ของวัดทุ่งเออเส้นชัยอยู่ตรงนั้นครับจุดสตาร์ทก็อยู่ตรง ตรงแถวแถวฝายน้ำล้นครับ เดี๋ยวจะรีบพยายามรีบลงคลิปแล้วกัน เดี๋ยวดูเรือนั่ง เรือนั่งท้องครับ ตอนนี้ก็ ติดกงเรือ อ่านี่เรือนั่งท้องครับ ติดกงเรือรอ รอแห้งแล้วครับ รอกาวแห้ง อืม เดินวนมานี้ครับ กระดูกเรือของ พดปลากระชังก็ยังยังเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม อยู่นี่เหมือนเดิม ฟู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  เดี๋ยวก็จะเริ่มลงสีแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยว ต้องมาดูครับว่าช่าง จะทำถึงกี่ทุ่มครับ อ่านี่ครับ
รุ่นนี้ซื้อผู้ไป ทำแข่งทิ้งนี่โดนตรงนี้เนี่ย
เหลือแต่ทาสีแล้วครับตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
คือไว้บอกครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเรามาดูต่อพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ